อันนี้ครับผมก่อนอื่นนะครับผมต้องขอกล่าวคำว่านะครับสวัสดีนะครับพี่น้องป้องไปสู้กู่สู่คนนะครับ ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวเมืองน้ำดำครับพี่น้องครับจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับหนึ่งช่องทางเล็กๆน้อยๆนะครับสร้างเพื่อให้พี่น้องเฮาได้ เข้ามาหาความรู้เกี่ยวกับเอ่อ power amp กำลังขับกำลังวัตต์นะครับหรือว่าสอบถามการใส่ เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับพี่น้องครับให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับพี่น้องมือใหม่เฮานะครับที่เพิ่นมีใจรักในด้านของ เครื่องเสียงนะครับอยากเล่นนะครับอยากเล่นอยากม่วนนะครับตัดสินใจบ่ได้ว่าสิเอาตัวใดน้อครับตัวใดน้อจังซี่นะครับพี่น้องครับก็ถือว่าผมเฮ็ดเป็นช่องสื่อกลางให้เฮาได้ โทรมาสอบถามกันนะครับคุยกันพี่น้องครับคุยกันเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะพี่น้องเนาะนะครับสลับซับเปลี่ยนกันไปครับพี่น้องบางมื้อก็สิเป็นในด้านของ ความรู้เบื้องต้นนะครับกำลังขับกำลังวัตต์เกี่ยวกับ power amp นะครับพี่น้องครับบางมื้อก็สิเป็นในด้านของสินค้ามือสองนะครับสินค้ามือสอง สภาพดีๆสภาพสวยๆนะครับพร้อมใส่งานนะครับพร้อมส่งให้พี่น้องเฮานะครับพี่น้องครับ มื้อนี้อันอวยมาทั้งพี่น้องเฮาที่มักของหนักๆครับพี่น้องครับมักของหนักๆนะครับตัวนี้โอ้ตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับพี่น้องครับ Modify ครับ พี เอ็กซ์ แอล สองพันสี่ นะครับ Modify พี เอ็กซ์ แอล สองพันสี่ นะครับพี่น้องเป็นระบบหม้อแปลงนะครับจะเป็นหม้อแปลงสองลูกเด้อพี่น้องเด้อหม้อแปลงสองลูกซ้ายขวา นะครับหม้อแปลงสองลูกซ้ายขวาตัวนี้ก็ถือว่า หน้าตาการถือว่าสวยครับถือว่ากระทันสมัยพอสมควรนะครับผมทันสมัยแล้วก็ เป็น power amp ผมมั่นใจเลยว่าตัวนี้ก็เป็น แอมป์ที่ทนท่านทนตีนทนมือพอสมควรนะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งในด้านของกำลังขับกำลังวัตต์พี่น้องครับอยู่ที่เอ่อ แปดโอห์มนี่อยู่ที่ประมาณสามร้อยวัตต์นะพี่น้องครับ แปดโอห์มสามร้อยวัตต์เอ่อสี่โอห์ม สี่โอห์มห้าร้อยวัตต์นะครับสองโอห์มอยู่ที่แปดร้อยวัตต์นะครับตัวนี้วัตต์เต็มแท้แน่นอนครับพี่น้องครับบ่ต้องบ่บ่ต้องเป็นห่วงนะครับตัวนี้วัตต์เต็มแท้แน่นอนนะครับดันสิบแปดหัวละสองดอก ได้นะครับดันสิบแปดหัวละสองดอกได้สบายสบายครับ Modify พี เอ็กซ์ แอล สองพันสี่ เป็นรุ่นอ่าหม้อแปลงคู่นะครับพี่น้องครับหม้อแปลงคู่ข้างหลังก็มีทั้งอ่าเป็นทั้งแจ็คหมุนธรรมดานะครับแล้วก็เป็นแจ็ค Speakon นะครับแล้วก็พวกแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็มีหรือว่าจะเป็นแจ็คโทนธรรมดาก็มีครับมีหมดให้เลือกอ่าจะเป็นผ้าแล้วหรือว่าสตูดิโอนะครับพี่น้องครับก็คือตามหลักมาตรการของแอมอ่าทั่วๆไปเลยนะครับพี่น้องครับบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้นี่สวยงามสภาพนางฟ้าครับพี่น้องครับ สวยงามเลยนะครับผมมีห้อยถลอกนิดๆนะครับตามการใช้งานนะพี่น้องเนาะนะครับถ้าสนใจสนใจครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับผมขายมือสองอยู่ที่ราคาเพียงแค่ แปดพัน บาทพร้อมส่งนะครับ แปดพัน บาทพร้อมส่งนะครับผมเหมาะสำหรับงานอ่าอิเล็กโทรนนะครับพี่น้องครับเหมาะอิเล็กโทรนงานคาราโอเกะนะครับพี่น้องรับงานเครื่องไฟจังซี่ครับพี่น้องครับถือว่า เหมาะเลยนะครับพี่น้องหนักจังหน่อยครับแต่ว่าทนทานแท้แน่นอนครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับรับประกันเลยนะครับอาจจะมีหนักแน่แต่ว่าก็ทนทานนะครับเอาสนจิตสนใจครับผมโทรสอบถามกันได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับผมมือนี้ก็ อ่าตรงกับวันที่ยี่สิบห้านะครับลงคลิปมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้านะครับพี่น้องถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามมาหน่อยนะครับราคา แปดพัน บาทพร้อมส่งนะครับถือว่า อ่าถือว่าราคานี่ถือว่า โอ้ถือว่าราคาถูกครับพี่น้องครับถือว่าราคาโอเคเลยนะครับครับพี่น้องหาอยู่นะครับมองๆอยู่กะถือว่าโอเคครับพี่น้องครับเบสก็ได้กลางก็ดีครับพี่น้องครับเอ้าสำหรับคลิปนี้พ่อเก่งพ่อเพียงแค่นี้นะครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับสวัสดีครับ